เราครับนี่ใส่อยู่สายห้วย นี่นี่ เรามาใส่เบ็ด อยู่สายห้วยครับ ใส่เหยื่อปลาเข็ง ตอนนี้กำลังเปลี่ยนเหยื่ออยู่เมื่อคืนก็ไม่ได้มายาม ใส่เบ็ดหน้าหนาว หนาวมาก อากาศก็เย็นเย็น อำเภอท่าบ่อหนองคายครับ อากาศเย็นมาก ท่าบ่อหนองคายเรานี่เอง เปลี่ยนเหยื่อเนาะเหยื่อมันตายเนาะตะบุญเนาะ อืมอากาศมันเย็นเปลี่ยนเหยื่อก่อน รอบที่แล้วได้ปลาโดครับ รอบที่แล้วได้ปลาโดปลาช่อน แต่วันนี้มายามสายแล้ว สายห้วยครับพี่น้องหาอยู่หากินคือเก่าบ้านเฮา ครับ สายห้วยสายห้วยใส่เบ็ด เหยื่อปลาเข็ง สายห้วยบ้านเฮาเอง อากาศเย็นครับอำเภอท่าบ่อหนองคายเฮานี่ เย็นคัก นู่นไปแล้วพนักงานเปลี่ยนเหยื่อผม ตุบุญตุบุญพระตุบุญ ทางบ้านผำไผครับพระตุบุญทางบ้านผำไผ ช่วงนี้ผมยังอยู่บ้านผำไผหนองคายนะครับยังไม่ได้กลับ อำเภอบุรีรัมย์ ก็ยังไม่ได้กลับอำเภอนางรองบุรีรัมย์ ช่วงนี้ยังอยู่บ้านผำไผอยู่ เปลี่ยนเหยื่อก่อนเปลี่ยนเหยื่อเออปลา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 เอาเหยื่อเก่าเหยื่อเก่ายังไม่ทันตาย เหยื่อปลาเข็งครับพี่น้อง ยามเบ็ดยามเบ็ด ยามเบ็ดกัน สายห้วยเลย อากาศก็เย็นคัก อำเภอท่าบ่อหนองคายเราอากาศเย็นสองสามวันแล้วครับนี่ ทั้งลมทั้งฝน เฮ้อเฮ้อ อันนู้นปลาดิ้นบ่ ปลาดิ้นบ่น้ำคือแตกออกคุณ หลังนู้นนะ หลังนี้เด้ โอ้หลังนี้ยังไม่ทันตาย หลังนี้ยังอยู่ เหยื่อปลาเข็งครับพี่น้อง เหยื่อปลาเข็งโอ้พี่น้อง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 มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นครับพี่น้องพี่น้องมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น โอ้นี่นี่นี่โอ้มีลุ้นโอ้บอกบอกใหญ่เลยพี่น้องโอ้ยบักใหญ่เลย โอ้เวลาเวลาเวลาบักใหญ่เลย สองหลังสามหลังคุณนะพี่น้องหมาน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 ตัวบุญเราหมานแล้วนี่หมาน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 โอ้หมานหมานหมานค่อยค่อยค่อยโอ้หมานหมานหมาน
บักไงบักไง
โอ้บักไงเอาช่วยก่อนเด้อช่วยก่อนเด้อ พี่น้องโอ้ยเว้นยังไง เหยื่อปลาเข็งโอ้บักใหญ่เลย เอาตัวบุญ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลังนู้นขึ้นไปเอาหลังนู้นขึ้นก่อนเอาหลังนู้นขึ้นไปเอาหลังนู้นขึ้นดู หลังนู้นหลังนู้นหลังนู้นก็ติดหลังนู้นก็ติดเดี๋ยวนี้ใส่เข่งก่อนใส่นิ้วก่อน โอ้บักใหญ่เลยบักใหญ่เลยพี่น้องบักใหญ่เลย หลังนู้นหลังนู้นนู้นโอ้หลังนั้นก็จมหลังนั้นก็จมพี่น้องพี่น้อง ด บักใหญ่เลย โอ้มัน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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
ตัวหลังตัวหลังนี่ ติดเรียงหลัง
โอ้ ติดเฮียงหลังเลยพี่น้อง อ๋อ สองบักแล้วสองบักแล้วเฮ้า ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน อ๋อสองบักสองบัก
ตัวนี้เลือก
อืมมันกินลึกโอ้ป่ะมันมันมันมาแล้วมาแล้ว สองบักเลย เหยียบปลาเข็งครับพี่น้องรู้ดูบักไงพี่
โลเลยที
อ๋อ
โลหนึ่งมันตัวนี้
โอ้เป็นโลได้แล้วเนาะโอ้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 ดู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 พี่น้อง
ตัวอ้วนเนาะ
อ๋อ
ตัวอ้วนครับ
อ้วนคักอ้วนคัก นี่ไม้ห้วย ใส่หน้าหนาวห้องโอ้หมาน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  โอ้สุดยอดเลย เอาเกี่ยวหลังไว้อีก ที่สองหลังเฮียงกันเลยเนาะ
มาเป็น
สมพอน้ำมันแตกคุณ
ที่เป็นคู่
ฮะ
ที่เป็นคู่
จะเป็นคู่เนาะอ๋อมันมันมันมาแล้ว เอา ปักไว้อีก อ๋อเหยื่อปลาเข็งนี่ใส่ได้ทั้งวันทั้งคืนนะพี่น้องเอ้ย โอ้มันมันมันแล้ว ฮอดไซนี่เบ็ดนี่ ยังไปหุ้นอีกวะ ไปฮอดโค้งมีอีกบ่
ฮอดสาหน่อย
ฮอดสาน้อยใส่ อ๋อไปทางนู้นวะ
ในสาหน่อยนี่อีก
เออในสาน้อยมีอีก
สองหลัง
สองหลังเอาเอา
หลัง
โอ้บักใหญ่เลยพี่น้อง
หลังนี้ปวดบ่ได้นี่ลึก
อืมมันมันลึกเนาะ
นั่นเขาลงมาเสีย
โอ้หมาแล้วหมาแล้วพี่น้อง ได้บักใหญ่เลยบักโลตัวนึง บักช่อนปอกตัวนึงไปเบิ่งอีกเด้อเฮา มีบ่มีบ่ เหยื่อตายบ่หัน
หลังนี้ตาย
ตายบ่
เย็นเงี้ย
เป็นเหยื่อบ่
เดินตาย
อืม ในสาก็มีจี
นี่ดอก
อืม โอ้หมานหมานหมานแล้วสายห้วยเรา ฉันเปลี่ยนเหยื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ได้บักใหญ่ไปแล้วเด้อบักกะโล อืมเอาให้ดูเด้อบักกะโลนี่ ใหญ่คัก โอ้น่ะ สองปอกสองปอกสองปอกเฮา นี่ตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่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  เห็นไหมนี่ตัวหนึ่งอันนี้ช่อนปอกเด้อพี่น้องนี่ช่อนปอก นี่บักนี่ไหม นี่เอาเป็นยังไงพี่น้องนี่ เกือบเบ็ดเกือบหลุดเด้อพี่น้องเบ็ดเกือบหลุด จังวะ ได้ผลบ่เราหากินหมานน่ะ ไปยามอีกเฮา ยามอีกยามอีก ประตูบุญแห่งบ้านผำไผ่เด้อพี่น้อง
ฟ้าที่ดีถึงฟ้าไป
ฮะ
ฟ้า
โอ้หลังนั้นบหลุดวะเบ็ดคือเป็นจังสั้น
รุดแล้วเนี่ย
เออปลาหลุดที่นอนเนาะ
ตัวใหญ่นี่นี่เนาะ
ตัวใหญ่เห็นแล้ว
ฟ้าอยู่ดีถึงฟ้า
เสียดายไม่มายามเมื่อคืนนี้เนาะ โอ้
ที่นี่ไม่ได้มา
นี่เอง คืนไม่ได้มาเนาะ ถ้าไม่ยามแต่เมื่อคืนนี่จะได้หลายตัวอยู่ที่นี่เนาะอากาศมันเย็นเด้อพี่น้องอำเภอท่าบ่อหนองคายเฮานี่ ช่วงนี้ผมมันอยู่อำเภอท่าบ่อหนองคายเด้อพี่น้อง เออเออตรงนู้นกระตุกกระตุกกระตุกคืออะไร เลยโค้งไปนะมีเบ็ดอีกบ่เจ้านะ
ว่า
เอา คือเห็นกระตุกกระตุกสนอก
มันมีมันมีหลังเดียวนี่วะ
อืม
มีหลังเดียวใกล้ๆเนาะแม่นเนาะ
สักแล้ว
จ้ามรถ
เบิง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 น้ำกันตัว หลังนี้เหยื่อจะมาทันหลอน โอ้แต่หลังหลังหลังเมื่อกี้นี่นี่เนาะ หลุดแท้ๆเลยนะเบ็ดจนนี่งอเงี้ยวหมดนะ อืมหลังนี้ก็หลุดเนี่ยตัวบุญเนี่ยเนี่ยเนี่ย หลังนี้ก็หลุดเนี่ย หลุดแท้ๆหลังเนี่ย เฮ้ยหลังนั้นคือทรงยังมีปลา มีไหมนะ
สีแห้งว่าคอ
โอ้
ที่ปดูเนี่ยเนาะหลังนี้เนาะ
อืมอ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ หลังนี้เหยื่อยังอยู่เหยื่อปลาเข็งยังอยู่ หมดแค่สองหลังนี่บ่ แล้วยังเหลืออยู่อันใส่อยู่ในสานั่นบ่ เออเหยื่อปลาเข็งเด้อพี่น้องโอ้ เราหมานของเราอยู่เด้อ เดี๋ยวบักใหญ่แล้วตัวหนึ่งหลังนั้นตีนหลุดแน่ๆเลยนะเบ็ดจน จนที่ถอน โอ้
มันดีแห้งแล้วตัวใหญ่
ถึงว่าแล้วย่านเป็นปลาโดเนาะ
ย่านได้ตัวบกไง
อืมย่านเป็นปลาโดแล้ว หลังนี้หลังนี้รอนอยู่มันนี่
จังหวะบ่ได้เบิ่ง
ใส่ทิ้งมาทั้งวันทั้งคืนแล้วนี่ สวยๆจังหน่อยลงพยายามอีกรอบนึงเนี่ยที่ได้แท้นี่
แดดออกแล้ว
แมนแดดออกพุ่นละ
ป่ามันถึงมาผิงแดดได้บัดนี้
อืมแดดออกพุ่นละนี่
มาผิงแดดแล้วป่า
โอ้หมาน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 เดี๋ยวปลาเข็งเรานี่ได้ผล เดี๋ยวบักไงหุ่นโอ้ปลาติดหลอนหลายหลังอยู่เนาะ
งามไหม
อืม ติดหลายหลังอยู่ปลานี่
มา
มันหลุดโอ้เนี่ยบักไงผมโอ้ หนึ่งเนาะ
โอ้ยหัก
ปลาโดแล้วหัน เบ็ดหักเลยดวงหัก โอ้ ดวงหักเลย
ปดูแล้วบ่เนี่ย
อืมย่าเป็นปลาโดหันแล้ว ดวงหักเลย ไปดูอีกสองหลังอยู่ในสระน้อยเห็นไหมสระน้อยไหลน้ำออกอยู่ในสระนั่น มันว่าไปเบิ่งดู ไหลน้ำออกอยู่ในสระน้อย ที่ติดบูอันนั้น อืม สระอยู่ทางนี้ครับแล้วก็ทางซ้ายจะเป็นห้วย ใส่ไว้ใส่ล่ะ โอ้ปลาเข็งดินอยู่นี่นี่นี่หลังนี้รอนเนี่ย เนี่ยเบ็ดเจ้าไม่หวานนั่นน่ะ โอ้จนหลอนหมด สาหน่อยนี่อันน้ำตื้นๆเองครับน้ำเป็น ไหลน้ำออกในนา
ป่าเยอะ
อืมจะมาสูบอยู่พี่น้องคอยดูได้เด้อเดี๋ยวจะลงมาตั้งน้ำไอ้ตั้งเครื่องสูบน้ำอยู่ ของแม่ป้าเพิ่นหลอกเนี่ยสานี่นะผมมัน สิซื้อเพิ่นได้เนี่ยสักร้อยหนึ่งที่คุ้มบ่บูเนี่ย
ได้ค่าน้ำมันหมด
เออจะได้พอค่าน้ำมันบ่บูเนี่ยสานี่น้อยนึงเนี่ย
เอาได้ป่าขิงก็ใส่เบ็ด
แมนเนี่ยแหละ ว่าจะลงมาสูบสระเนี่ยอยู่ซื้อแม่ปลาเอาเนี่ย เป็นสระน้อยมองท่อไหลน้ำลงให้นาครับนี่ เดี๋ยวสวยจักหน่อยหุ่นละจะลงมาสูบเอาพอได้ปลาเข็งมาใส่เบ็ดเนาะตัวบุญเนาะ โอเค
ก็ติดไฟก็ดิ
ก็ถึงบอกขนาดมันตีดน่ะนะปลาน่ะ
นก นกกินนกปะนี่
ดักแล้วมันนกหรือปลาหุ่น
นกละว่านี่
อืมสารน้อยๆมันบวกน้อยๆนึงนี่
มีแต่ห้อยนกว่ะ มีแต่ห้อยนกดิน
บ่
มุนเบิดเนี่ย
มันเป็นนกบ่นกไก่บ่
นก นกกันเจ้าหรือว่า
นกเจ้านกไก่นาแล้วเนาะ โอ้นี่เด้อสรุปตอนเช้านี่เด้อบักกะโลตัวหนึงดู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 โอ้พี่น้องอยู่เต็มถังสีพุ่นนะ มึงดูละหมานของเราตัวตัวเนี่ย ไปเดี๋ยวสวยๆจักหน่อยเด้อบ่ายๆประมาณบ่ายๆเด้อจะลงมาสูบสระนี้เด้อพี่น้อง นี่สระน้อย
ใส่มาหันเออหลังหลังเนี่ยไปเปลี่ยนหลังหลังขาด
อืม โอเคชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่ายๆเดี๋ยวเผื่อบ่ายๆผมลงมาสูบสระนี้เด้อ
หลังไหนล่ะคือแหละลองเบ็ดขาด
อืม
หลังไหนล่ะคือ ไม่เปลี่ยน
เอา
ไม่เปลี่ยน
โชว์ดูตัวบุญ หุ่นน่ะโอ้บักไงหุ่นน่ะ สองบากเอาล่ะเนาะ
วิทย์ วิทย์ที่หาหลังมัน
อืมหมาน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 จนเต็มทางคุสี บักกะโลเขาอ่ะ
หลังไหนล่ะคือมึง
นู่นนู่นนู่นทางนู้นไอ้บังดวงขาดนู่นน่ะทางนู้น บังดวงขาดทางนู้น
จะดูคิดแล้วว่า
ได้เป็นประโดมันแล้ว ประโดมันหลายดิ ประโดมันหลาย ไปครับพี่น้อง ตอนบ่ายมารับชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะสูบสระน้อยนั่นเด้อ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับไปก่อนนะครับ